I don't read the newspapers because they all have ugly prints.
ไม่ต้องรัก ทั้งฟ้า
ไปขึ้นรถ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 
รู้ตัวอีกทีแก๊งเรานี่สาวเพียบเลยว่ะ
เออทำไมทำมาเพียบเลยว่ะพี่
ไปไหนไปไหนอะคือเราจะไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ไปโอ้ยไอ้นี่ก็เมาทุกที
ไปไหนเนี่ย
มึงก็กินท่อมกินอะไรบ้างมึงนี่แดก เมาตลอด
โอ้โหเติบเติบเติบเลยไปทางไหนนะทีเนี้ย โอ้โห แม่งกะไม่ได้ด้วยทีนี้นะไม่รู้เลย <laughs> ใครวะคันหน้าสึกของใครอ่ะ พี่ตั๊ดป่ะ
ของพี่ตัดค่ะ
<laughs> พี่ตั๊ดเหรอ เมา พี่เดียวพี่ตั๊ด
ทำไมรังแกค่ะ
เฮ้
What happened?
ผมเมาพี่ผมเมาผมเมาเลยพี่
เอ้ย นี่จะชนอะไรเนี่ย What happened?
ผมขอโทษพี่ผมเมา
500นะโอเคนะ
ผมเมา ผมเมาผมเฉยตัวเหรอ
What happened? ดีนะว่าไปติดเกาะมาแล้ว
ผมเมาพี่
โอเค โอเค
โอ้ จีเดียวขำอะไรอ่ะ มันมองไม่เห็นได้ทำไงอ่ะก็มันเมาอ่ะผิดอะไรวะถามว่า
What happened?
ปังว่าปังเข้าไปนั่งข้างในดีไหมคะ
เบรกทำไมอ่ะ
ปังนั่งข้างในปังนั่งข้างในปังนั่งข้างในก่อน
ปังปัง ปังขอนั่งข้างในได้ไหม
พี่ตันแล้วเบรกทำไมพี่บอก
What happened?
คะ
ผมก่อน
ปังบอกว่าปังนั่งข้างในดีกว่า โอเค
ไม่แล้วพี่เบรกทำไมอ่ะ
ปัง ข้างใน
พี่ตันโอ้ พี่ตันพี่เบรกทำไมอ่ะ
มันไปผิดทางไง
อ๋อ ไอ้อยู่ก็เบรกอะนะ ก็ได้เป็น อะไรอ่ะ จีเดียวขำอะไรอ่ะ ใส่การชนหน้ามันเพื่อชนโดยเฉพาะเลยเนี่ยจริง พี่ตันกูหยิบกูได้ เนี่ยเดี๋ยวต้องแซงก่อนเราต้องแซงข้างหน้านะเดี๋ยว ภาพมันเบลอมากทางไหนทางไหนวะ ทีเดียว
เนี่ยค่ะต้องเลี้ยวซ้าย
อุ้ย
What happened? What happened? ผมปาดมาอย่างดีทำไมมันชนผมอีกเนี่ย
กูชนข้างแค่ทีเดียวไม่บอกพี่อ่ะคือภาพพี่แม่งเบลอเว้ย
ไม่ทันค่ะ
จีเดล จีเดล จีเดล
ไม่ทันค่ะ
น้ำตาไหลไปอ่ะ
ปวดท้อง
3 ดอกนะเมื่อกี้ก็เป็น700 700เท่าไหร่นะเมื่อกี้คุณเอานอนแรดมาแทงผมนะ
ดูพี่ดูผมดิผมยังไม่หายเมาเนี่ยพี่เห็นหรือเปล่า
โอ้
ฮะ
what happened?
โอ้โหแล้วให้คนเมาขับรถผมพี่เบรกผมอะ
เป๋า137ครับ
ดีครับ ดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โดนซะหน่อยไหม สวัสดีครับพี่ Nuania สวัสดีครับ
ชนะได้อะไรอะคะ
ได้ใจผมไปเลย
งั้นขอก่อนได้เปล่า
เฮ้ยหมดห้าแผ่นหมดห้าแผ่น หมดห้าแผ่น
ยังไงวัดป่าวัยรุ่น
ยังไงอะ
วัดป่าวัยรุ่น
ยังไงอะได้นะ
วัดป่าวัยรุ่น
ได้นะได้นะได้เลยไม่ติดนะกลับเลย
แพ้เสียเบอร์นะ
ยังไง เฮ้ยได้ดิแพ้ได้เลยได้เลยแพ้เสียเบอร์ได้เลย
ป่าวัยรุ่น นั่นแน่
ได้เลยมาหมอด้วยมายังไง
Run.
เฮ้ยไปก่อนอะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ แซดเหรอแซดเหรอแซงเหรอแซงเหรอทำไมเขาแรงกว่าวะเอาแล้วกูบอบแล้วแรงกูบอบแรงกูบอบ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเขาแรงกว่าวะเอาแล้วเอาแล้วมาละแล้วกูมาละ กูมาละ กูมาละ แค่มาแรงกันวะแล้วกูมา และดูดและดูดจังหวะนี้และดูด ยังไง และดูด Nuania ยังแค่ Nuania ท่าน้ำไปแล้ว Nuania ซีฟู้ดและจังหวะนี้จะปาดหน้าเหรอ บันแดงแล้วไปแล้วแล้วตอนนี้ เนี่ยอะไรเช่นวะโหตีแล้วและตอนนี้และตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยสีว่ะสีว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยหมอเสียทรงหมอเสียทรงแล้ว และตอนนี้และตอนนี้ โอเค แค่ลายนี้น้ำไม่ค่อยนิ่งหรอ และตอนนี้และตอนนี้ โขดหินโขดหินนี่โขดหินโขดหินโขดหิน แรงจัด โอเคนะ
เยดอ
โอเคนะ
เยดอ
โอเคนะ โอเคเลยนะ
เชด
ไหนเบอร์
ทำไม
ไหนเบอร์
นั่นแน่
ทำไมอ่ะทำไมมาช่วยมาก่อน
โอเคนะ โอเคนะไหนเบอร์ครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไอซีโดนแล้ว
อืม
ไหนเบอร์ฮะ
หืม หืมหืม
ไหนเบอร์ครับขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกดวงดาวนะครับขอบคุณทุกการกดเป็นผู้สนับสนุนนะครับขอบคุณนะครับทุกคน